สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาดูในส่วนของตัว Contact กันนะครับ นี่เรียกว่าเป็นหน้าที่ครบแล้วนะครับ Contact เนาะก็คลิกเข้าไปนะครับ หน้า Contact เนาะก็จะมาที่หน้านี้นะครับอ้าวหน้านี้ครับ <laughs> เครื่องผมช้าเกินไป <laughs> เออมีคนเออนอกเรื่องนิดนึงครับ พอดีมีคนถามมาว่าสเปคที่ใช้อัดคอมอัดหน้าจอแบบนี้อัดสอนแบบนี้ใช้สเปคอะไรนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านสเปคดีกว่าผมแน่นอน <laughs> ผมใช้ ไอ สาม นะครับ ไอ สาม Core ไอ สาม นะครับ แล้วก็แรมน่าจะสี่มั้งครับตัวนี้แรมสี่ แต่ว่า ฮาร์ดดิสก์เป็น เอส เอส ดี นะครับ ก็จะช่วยได้เรื่องความเร็วเนาะโอเค มาต่อนะครับ หน้า Contact เป็นแบบนี้เลยเนาะ เหมือนเดิมครับ ก็ไปที่ Edit with Elementor นะครับ ตรงนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ Edit with Elementor นะครับ ก็คอยแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาโหลดหน้าตัวแก้ไขมาให้เราเนาะ อ่า ตรงนี้ทำได้แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็น ดับเบิลยู พี Form นะครับ ลองคลิกดูเนาะ อันนี้เป็น สิบเอ็ด นะครับ ก็คืออันที่ อันที่อีกอันนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครดูผ่านมาเนาะ ก็จะเป็นตัว ดับเบิลยู พี Form จะมี สอง อันนะครับสำหรับเว็บนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัว Sign Up นะครับ กับตัว Get in Touch ก็คือเอ่อ Contact นะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุลอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถให้ลูกค้ากรอกตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาแก้นะครับ ก็ไปแก้ในส่วนของตัว Dashboard นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู พี Form แบบนี้นะครับ ไปที่ All Form เนาะ เมื่อกี้เบอร์ สิบเอ็ด นะครับ ก็มาแก้เบอร์ สิบเอ็ด นะครับ ก็ Edit นะครับ เช่น name นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เช่นเป็นชื่อนะครับกด save ไปนะครับ แบบนี้เรียบร้อยนะครับ ลอง refresh หน้านี้ดูสักหนึ่งครั้ง ก็จะเปลี่ยนมาให้เราแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ เพราะว่าตัวของ WordPress เองเนี่ยก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ทำออกมาไม่ซับซ้อนนะครับ ทำให้ใครก็สามารถทำเว็บได้นะครับ แต่ว่าสำคัญมากก็คือก่อนที่จะไปยิงแอดควรจะมีตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ควรจะทำเว็บกันไว้ก่อนนะครับตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ น่าจะทำได้กันทุกคนเนาะ อีกอันนึงก็คือพวกข้อมูล detail ต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ให้ลองคลิกเข้าไปเลย อันนี้ก็พิมพ์เข้าไปได้ปกติเนาะ เป็น title เนาะ อันนี้ก็พิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น text editor นะครับ อีกอันนึงนะครับที่ตรงนี้นะครับจะเห็นกันบ่อยๆ ก็คือในส่วนของตัว social media นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกตึ้งเข้าไปนะครับแบบนี้ ตรงนี้ social icon นะครับเขาก็จะมีบอกว่าเป็น YouTube นะครับ เป็น Instagram นะครับ เป็น Facebook นะครับ พอเราคลิกเข้าไปนะแบบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของลิงก์นะครับ ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ เช่น ช่องของผมนะครับ ช่องของผม YouTube Y O U T U B อ้าวพิมพ์ผิดซะงั้น <laughs> แล้วก็ slash w o r a w u t c h นะครับ worawut ch แบบนี้นะครับ แล้วก็ enter ไปเนาะ ก็น่าจะเจอช่องผมไหมเนี่ย อ่า ก็จะเจอช่องผมนะครับ ก็เนี่ยเป็นช่องผมนะครับ เราก็เอา copy ตรง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ มาใส่เนาะ แปะป้ายนะครับ แบบนี้นะครับ กดอัปเดตได้เลยนะครับ ในส่วนของตัว Instagram ของผมยังไม่ได้เล่นเลย ตอนนี้กำลังให้ลูกสอน Instagram อยู่นะครับ <laughs> แล้วก็ Facebook มีอยู่แล้วนะครับ Twitter มีอยู่แล้วเนาะ ก็สามารถทำเหมือนกันก็คือแค่ Copy มาใส่เองนะครับ ทำได้เลยเนาะ อ่า อีกอันนึงนะครับสำคัญก็คือจะเป็นในส่วนของตัวตัวนี้นะครับ อ่า ลองคลิกดูนะครับ Edit นะครับ อ๋อ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ มีมากกว่านี้นะครับ ก็สามารถ add item ได้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น wordpress นะครับ เราลองเปลี่ยนเป็นอันอื่นดูได้นะครับ เช่น Vimeo นะครับ Telegram นะครับ ก็ insert ไปนะครับ เขาก็จะเป็น Telegram มาให้นะครับ แล้วเราก็ copy Telegram ยู อาร์ แอล ของเรามานะครับ ก็มาแปะไปได้เลยนะครับ ข้อดีของ Telegram ก็คือว่าคนในกลุ่มเยอะมากนะครับ แล้วก็ส่งข่าวสารข้อมูลทีเดียวเนี่ยได้ประมาณ สองแสน คนนะครับ เทียบกับ ไลน์ แล้วกลุ่มละ ห้าร้อย เนี่ย ต่างกันเยอะเลยนะครับ ก็ Telegram ก็เลยน่าใช้นะครับ <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะครับก็สามารถกำหนดได้นะครับ layout icon list นะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า icon list นะครับ เนี่ย เช่นเวลาเปิดปิดกี่โมงนะครับ อะไรเงี้ย ก็เอารูปนาฬิกามาใส่ ไอคอนก็สามารถเปลี่ยนได้นะ อ๋อ ใส่อะไรดีนะ นี่เป็นคาเฟ่ไปเลย นี่นะครับ เปิดปิดกี่โมงนะครับ ก็เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สองทุ่มนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว map ตรงนี้นะครับ ก็แก้ไข ก็ใส่ location เข้าไปได้เลยนะครับ ในกรณีถ้าเป็นต่างประเทศนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอหมดอยู่แล้วนะครับ จะเจอหมดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในประเทศไทยนะครับ อาจจะไม่เจอนะครับ ก็มีวิธีการใส่เพิ่มเติมง่ายๆนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมลองใส่ตรงนี้ให้ดูนะครับ ก็คลิกขวา duplicate นะจ๊ะ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ map นะครับ map map M A P map Google สะดวกมากนะครับ เมื่อก่อนนี่เป็นกราฟิกทำแผนที่นี่ โอ้โห มีทั้งคนชมคนบ่น <laughs> ไม่รู้จะเอาอันไหนดีนะครับ อ่า อันนี้บ้านผมนะครับ อยู่แถวนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าบ้านเพื่อนๆไม่ได้อยู่แบบเดียวกันเนาะ ก็เช่นเราบอกว่าบ้านเราจะอยู่ตรงนี้นะ ก็คลิกขวานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ที่นี่มีอะไรนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะบอกว่า what here นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ทันไหมทันไหม เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่แชร์นะ แล้วก็บอกว่าฝังแผนที่นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า embed นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บอกว่าเป็นขนาดเล็กนะครับ แล้วเราก็ทำการ copy เอช ที เอ็ม แอล ไปนะครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาที่ wordpress ของเรานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ตรงนี้นะครับ text นะครับ ก็กด Ctrl A นะครับ เพื่อเลือกทั้งหมดแล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดของเราเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แผนที่ก็จะมาแล้วนะครับ ในกรณีที่หาแผนที่จากปกติไม่เจอนะครับ ก็จะต้องทำแบบนี้นะครับ แต่ข้อดีของการที่ใช้ตัวนี้ จะมีข้อดีคือมันปรับซูมได้ครับ ปรับ High สูงต่ำได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ปรับไม่ได้ครับ ปรับลำบากหน่อยนึง ดังนั้นใครอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็สะดวกมาก นะครับ เพราะว่าหาเจอแน่นอนนะ เดี๋ยวผมลองดูสิอ้าว เจอนะครับ เจอนะครับ รู้สึกว่าแผนที่จะอัปเดตแล้วนะครับ เป็นผมเองนะครับที่ <laughs> ไม่อัปเดตนะครับ อ่า แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ใช้งานได้เนาะ เดี๋ยวลองบ้านเลขที่ดิ สิบสี่ เฮ้ย สรุปประเทศไทยใช้ได้แล้ว <laughs> ผมว่าประเทศไทยน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็บ้านผมเองนะครับ ส่งของมาได้นะครับ แต่ว่า เอ่อ <laughs> ไม่ต้องส่งของกินมานะครับ อ้วนแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ พอทำการอัปเดตเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กดอัปเดตนะครับ หน้าตา Contact นะครับ หน้าตาเว็บ เอ่อ หน้าตาในส่วนของตัวหน้า Contact ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน อ๋อ สำคัญมากนะครับ YouTube นะครับ worawut ch นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> จะปิดก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เนาะ อ่า มาแล้วนะครับ หน้า Contact ของเรานะ นี่ก็จะมีแผนที่สองอันเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือถ้าเป็นแมปเลยเนี่ย มันสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับขนาดได้นะ ก็สะดวกดีนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เว็บของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ ก็จะมาทำการปรับแต่งนะครับ ในส่วนของตัว footer ให้ดูนะครับ ว่ามีวิธีการปรับแต่งยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ลองปรับแต่งหน้า Contact ของเพื่อนๆดูนะครับ ว่ามีวิธีการอยากได้แบบไหน หรือว่ามีวิธีการปรับแต่งยังไงก็ถ้าใครตามไม่ทันนะครับ ก็อาจจะต้องกดหยุดแล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ